สวัสดีครับ พบกับช่องKRU NAT MUAYTHAI เด้อครับมื้อนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์มื้อนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์สิพาไปเลาะเบิงหาเล่นหาช้อปปิ้งเด้อครับอยู่กรุงโซลครับตอนนี้ผมอยู่อิงซอนผมสินั่งรถไปกรุงโซลแล้วครับผมเมืองกรุงของเกาหลีใต้เด้อครับผมก็ เคยไปอยู่แต่ว่าบ่เคยไปแบบนี้จักเที่ยไปก็มีแต่ไปเฮ็ดงานจั่งซี้นะครับเดี๋ยวรอบนี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศเบิ่งว่ามีสถานที่ที่เที่ยวหม้องช้อปปิ้งหม้องหยังหลายปานใดเด้อครับจั่งใดก็ ไปเจอกันอยู่ที่กรุงโซลแล้วครับผม ตอนนี้รถก็มาแล้วครับผมรถมาแล้วเด้อครับกำลังจะขึ้นรถครับผม บ่มีคนเลย ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมานั่งอยู่เทิงรถเมล์แล้วเด้อครับ ป้ายหน้าก็คือไปต่ออีกรอบหนึ่งครับรอบหนึ่งที่เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับผม จะไปต่อไฟฟ้าใต้ดินอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปถึงที่ที่พักครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ลงจากรถเมล์แล้วครับผม กำลังไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินอีกที่ครับผม ครับผมตอนนี้ก็เดินทางไป สถานีเด้อครับ
환승입니다. 마스크를 착용하세요.
ตอนนี้ก็ขึ้นมาเทิงรถไฟฟ้าเด้อครับ กำลังจะนั่งไปที่พักครับผม ครับผม หม้องนี้ก็เป็นบรรยากาศตรงที่ว่าเป็นพระเจ้าอยู่หัวของเกาหลีใต้อยู่เลยครับ ตั้งแต่ ได้ยินข่าวว่าตั้งแต่ อาคารเนี่ยน่าจะเป็นพันปีแล้วเด้อครับ จะพันปีแล้ว บรรยากาศข้างในครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศสิถ่ายรูปอัปลงเรื่อยๆเด้อครับผม นี่ทุกชั่วโมงหนึ่งจะมีการโชว์แบบนี้เด้อครับ ทุก1ชั่วโมง